ลูสิงกดแล้วกดแล้ว กดแล้วไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งใกล้ๆเขาประกาศกลับไป ใหญ่แห้งใด ขออนุญาตนะคะงูสิงค่ะ เอ้ย ใหญ่แห้งนะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไงมันมันมันมีพิษวะคะเนี่ย
เป็นงูที่บ่มีพิษครับงูบ่มีพิษ
โอ้ยหนูเลยอยากจะว่ามันใหญ่แห้ง
กินหนูกินอีหยังน่ะ
มันมาแต่พอดีแฟนออกมาเดินออกมาว่าจะมา หน้าบ้านคนก็เห็นงูบอกว่าว้าวงูงูมันก็เลยเรียกก็เลยบอกว่าจับตาไว้แล้วก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาค่ะ ค่ะปลามันหลาย เอ้ยงูสิงตัวใหญ่ประมาณสองเมตรได้ป่ะเนี่ย ได้หรอบ่ ระวังนะไอเด้อ
น้องถอย
โชว์ค่ะนี่ทีมงานมืออาชีพในการจับงูนะคะศรีสะเกษเราก็มีเรียกได้นะคะที่เทศบาลค่ะ มันมาหากินงูหนูป่ะพี่
แม่นครับมาแห้งหนู
แล้วปฏิจานี่เขาจับแล้วเขาไปใบซ้ายค่ะปฏิจานี่
ปล่อยเขาปลาครับ
เอาไปใกล้ๆนะเด้อนะเด้อย่านแถวเนี่ย โอ้ยใหญ่แฮะ
แต่ว่าไม่ได้ทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ย
พี่ขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น้องเขียน
ให้หนูเขียนเอกสารให้ใช่ไหมคะ
เขียนคำร้องให้แก
โอ้ยมีปากกาคุณดามีปากกาไหมคะไม่มีไงเนี่ย โอ้ยใหญ่ใหญ่เนอะพี่เนาะใหญ่บอจังสิ
ยังมองยังมาเลยครับ
บ่
พอพอตัวใหญ่กว่าพอตัวใหญ่กว่านี้นะ งูสิงที่แท้มันต้องซ้ำแขนผี
อืม